สวัสดีครับพบกับผมหนุ่มหน้ามนคนหน้าน้อยมื้อนี้พี่น้อง มารอบดึกกับพี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมา ไปหาจิ้งหรีดย่ามคำพี่น้องหาจิ้งหรีดย่ามคำ หาแบบใดหาแบบวิถีอีสานแบบบ้านๆพี่น้องมื้อนี้คือเอาใบตาลพี่น้องผมหาใบตาลพี่น้องที่เคยบ่นี่ผู้ใดเอาใบตาล ไปหูไปถูไป ไปกวาดเอาใบตาลไปกวาดนะพี่น้องเนาะแล้วจิ้งหรีดมันจะขึ้นเนาะ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง วิธี หาจิ้งหรีดพี่น้องเอาใบตาลหาเนาะพี่น้องเนาะ ไปยาวกันเลยพี่น้อง ครับผมพี่น้องอาจจะมืดนะครับมื้อนี้ คือมื้อนี้บ่ยอดหาไปแล้วนะครับมื้อนี้หาไปแล้วตอนกับเมื่อยก็อยากได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยจักหน่อยนะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเจ้าหาซะก่อนเดี๋ยวสิพามาเบิ่งผลงานนี่อันนี้แม่บ่อยอดนะครับแม่บ่อยอดพี่ครับพี่น้อง
โอ้ยใส่อีกเนาะ
พี่ครับ กำเต็มครับ ยังไงครับพูดนี่คือเอาใบตาลใบตาลกวด พูดมันกำลังคุบครับ ใบตาลกวดอันนี้แม่บ่อยอดฮะ นี่พอได้อยากได้กินพี่น้องวิถีอีสานครับวิถีอีสานภูมิปัญญาชาวบ้านครับ อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านคือ เขาหาแบบนี้มา ก็จากรุ่นสู่รุ่นนะครับพี่น้องครับ จากรุ่นสู่รุ่น
นี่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 
จับแม่แม่ <laughs> บ่บ่ต้องให้กล้องมึงก็ได้มันสิเต้นหนีก่อน
บ่แม่นบ่จะไปเหยียบต้นตำกู
<laughs> จับโหลดจับโหลด จับเอา อันนี้ว่าเบิ่งเนี่ยทางนี้เป็น
แม่นแล้ว
อ่าแม่บ้านของบ่าวยอดเนาะแม่บ้านบ่าวยอด แม่บ้านบ่าวยอดเบิ่งทางพี่ทางนี้ก็ได้ตอนนี้ผมก็หาไปแล้วบัดผมก็รู้สึก โอ้เมื่อยแล้วจังซั่นจังซี่วะเจ้าหาดอกเว้ยวะผมว่า สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันพุ่นกิเลสพี่น้องนี่ตัวนึงเห็นบ่ กิ๊ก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 นี่บ่ได้ย่อย <laughs> ผมบ่แม่นครับพี่น้อง แต่มาเบิ่งทางนี้ อันแม่กับลูกไผ่เป็นจังได หา
โอ้ยเต้นนี้แหละโอ้ย
โอ้ ทางนี้แห้งหลายกว่าโอ้ลูกไผ่หลายกว่าแม่ย่าครับพี่น้อง มัน เอาอย่าเฝ้าไปแม่ละให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อนนั่นแม่ละนี่ก็ได้เออพูดอะพี่น้องเอ้ยกระดาษเฟื่องห้องไว้
แก๊ดแก๊ดแก๊ดคุณ
จำอยู่
โอ้บ่แม่น
นี่ก็ได้
เจ้าก็เป็นแมวเนาะ
<laughs> นี่ครับพี่น้องนี่นี่วิธีการพี่น้องนี่นี่ผมจะกวดได้ทีครับ อาจจะเป็นห่วงบอลยังขึ้นเนาะผม กากล้องกะ
ตากล้อง
บ่มีโกปูโกโปเขาดอกบ่มีสปอนเซอร์มาสนับสนุนนะพี่น้องเนาะ
ได้ละทิมละทิม
นี่ นี่นี่ครับนี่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 กวดแบบนี้ครับกวดไป
นั่นตัวหนึ่งซ้อนั่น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 
เอาแก๊ด
นี่เด้อผู้ใดพื้นที่ใกล้เคียงเนาะ
พ่อ
ภาคอีสานผู้ใดพื้นที่ใกล้เคียงก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งลอง เอาไปทดสอบเบิ่งเทื่อบ้าน เทื่อบ้านพี่น้องเฮ็ดแบบนี้แล้วขึ้นคือกันเนาะเทื่อบ้านพี่น้องเฮ็ดแบบนี้แล้วขึ้นคือกันลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ขึ้นแล้วเนาะ
อืมพอได้เด้ครับพอได้เด้ครับพอได้กินพอได้อยากครับพอได้ไปหาบ่ได้หวังว่าสิไปขายไปหยังดอกคือมาหาน้ำไห้น้ำหน้าเฮานี่เฮาอยู่นอนไห้นอนหน้าเฮาก็ มามาหากินพอได้ขัวกินเนาะพี่น้องเนาะ เล็กๆน้อยๆครับผมเป็นไงครับเบิ่งนี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่ ก็แฝงไปด้วยความรู้แถมแฝงไปด้วยทักษะการหาอยากหากินของคนภาคอีสานนะครับ ผู้ใดที่อยู่ใกล้เขตแถวบ้านผมเขตจังหวัดยโสธรเนาะ ขันมีเสียงกิริจิรอห้องจังซี่คืออย่างผมว่าเนี่ยลองไปทดสอบเบิ่งเอาใบตาลเนาะพี่น้องใบตาลแห้งนะครับคือเขาตัดไปก่อนเขาตัดไว้ยามมื้อเช้า ยังไม่ได้เอามาหักอะไรแต่มันจะหนักนิดหน่อยพี่น้องให้มันแห้งได้แห้งได้เท่าใดแห้งดีพี่น้องกวดกวดกวดได้หลายเลยครับแต่ว่า ตอนแรกผมว่าจะถ่ายตั้งแต่แรกตั้งแต่เข้าแหละผมหาตากล้องมาพอผมก็อยากผมก็อยากหานะความหมายเก็บมันมันพี่น้องเขากวดไปกวดไปมันมันมันมวนเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เลยบอ ผมก็เลยบ่ทันถ่ายช่วงช่วงที่เก็บ กิริตนะพี่น้องเนาะนี่ก็เก็บไปประมาณชั่วโมงนึงก็ ก็ได้หลายเติบดีพี่น้องได้หลายเติบก็ได้กินหลายคาบเอาไปหาอยากเขามาหาอยากหากินซื้อเขาบ่ได้เอาไปขายเนาะได้กินหลายคาบเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วพอได้แล้วพอได้อยากได้กินแล้ว ก็ อย่าลืมผู้ใดคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สามารถไปทำตามแล้วก็ เฮ็ดได้ได้จริงๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำงานต่อไป พบกันคลิปหน้าผมจะพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ